สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ รวมไปถึงผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เจอกันทุกวันศุกร์เวลาประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ก็จะมีธุงดีๆลายใหม่ๆมาฝากทุกคนทุกท่านเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีธุงนะคะ แจกันดอกบัวแบบนี้ค่ะ เป็นดอกบัวตูมนะคะที่ทางช่องทำขึ้นมานะคะ ก็จะมีดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ดอกเล็กๆอย่างนี้นะคะ ส่วนใบนะคะทำไม่ทันก็เลยเอาแบบนี้มาก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเป็นใบด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมีต่างหูสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ปิ่นผมค่ะ ค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็จะพาทุกคนทุกท่านไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยจ้า มีด้ายไหมพรมนะคะ วันนี้จะใช้ด้ายไหมพรมห้าสีนะคะ มีไม้เสียบลูกชิ้นห้านิ้วค่ะ มีดินสอกรรไกรไม้บรรทัด แล้ววันนี้นะคะ มีปืนกาวด้วยค่ะ แล้วก็มีเข็มด้วยนะคะ และก็มีกลีบบัวนะคะ แต่ว่ากลีบบัวนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาวัดความยาวกันเลยค่ะ วันนี้นะคะไม้ที่ห้านิ้วนะคะ แต่จะใช้แค่สี่นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางของสี่นิ้วครึ่งค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ตัดปลายแหลมๆออกนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ตัดทั้งสามไม้เลยนะคะ ตัดให้เหลือสี่นิ้วครึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ทำการรัดค่ะ ใช้ด้ายไหมพรมสีขาวนะคะ รัดให้แน่นๆเลยค่ะ รัดเป็นคู่แบบนี้นะคะ ก็พยายามจัดไม้ให้ตรงนะคะ ทั้งด้านล่างและด้านบน ส่วนที่เรารัดก็รัดให้อยู่ในจุดที่ทำเครื่องหมายไว้นะคะ แล้วก็พัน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 ค่ะ สักสองสามรอบนะคะ พันด้านนู้นทีด้านนี้ทีนะคะ เมื่อแน่นแล้วก็ทำการปิดแบบนี้ค่ะ จะได้แน่นมากขึ้นนะคะ ส่วนปลายไหมนี่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดทิ้งไปเลยเจ้า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้ที่สามวางแบบนี้ค่ะ จับไม้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้ด้ายไหมพรมนะคะ สีขาวพันให้แน่นค่ะ พันแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนทุกท่านสะดวกเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่าพันให้แน่นแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อพันเสร็จแล้วนะคะ เมื่อแน่นแล้วนะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นลักษณะนี้คือเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ ค่ะ เพื่อนะคะ เป็นการที่แบบว่ากันลืมค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนตัวเลขไว้ก่อนดีกว่านะคะ ตรงนี้เป็นเลขสี่ ต่อไปนะคะ เลขหนึ่ง ต่อไปเลขสอง ต่อไปเลขสามนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ไม้ตรงนี้ค่ะ ที่เราเอามาเพิ่มนะคะ ด้านบนจะเป็นเลขห้า ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเลขหกค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะวางไม้ลักษณะแบบนี้นะคะ พร้อมตัวเลขที่เขียนไว้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ โอเคนะคะ มาเริ่มพันที่เลขสี่เลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเลขหนึ่งนะคะ เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็วนไปด้านหลังเลขห้า มาที่เลขสอง แล้วก็ลงมาด้านล่างเลขหกค่ะ แล้วก็ไปจบชิ้นงานที่เลขสี่แบบนี้ค่ะ เมื่อจบชิ้นงานแล้วนะคะ ก็มาเริ่มใหม่ที่เลขหนึ่งค่ะ เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขสอง แล้วก็เลขหกค่ะ แล้วไปจบชิ้นงานที่เลขสี่เช่นเคยค่ะ ก็พันไปเรื่อยๆๆๆแบบนี้นะคะ เมื่อครบ สิบเก้า รอบแล้วก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ค่ะ ทำการปิดชิ้นงานสีขาวเลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดไหมนะคะ ชิ้นงานที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะใช้ด้ายไหมพรมนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะ รัดค่ะ รัดให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็เริ่มพันค่ะ เริ่มพันที่เลขหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเลขสอง เลขสาม เลขสี่ วนไปที่ห้า แล้วก็สอง แล้วก็มาที่หกนะคะ แล้วไปจบชิ้นงานที่เลขสี่เช่นเคยค่ะ ก็อย่าลืมเอาปลายไหมออกนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วค่ะ ตรงนี้วนไปเรื่อยๆๆๆจนครบสามรอบนะคะ เมื่อสีชมพูครบสามรอบแล้วก็ทำการปิดชิ้นงานแบบนี้จ้า ต่อไปนะคะก็จะใช้ด้ายไหมพรมสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นสีชมพูที่มีความเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ทำการพันไปตามสีชมพูอ่อนเลยค่ะ สำหรับสีชมพูเข้มนี้นะคะ ก็จะพันทั้งหมด สาม รอบเหมือนกันค่ะ ก็อย่าลืมเอาปลายไหมออกนะคะ พันไปเรื่อยๆๆๆจนครบสามรอบนะคะ เมื่อครบสามรอบแล้วก็ทำการปิดชิ้นงานสีชมพูเข้มนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนผ้าปูเป็นสีเหลืองนะคะ จะได้ดูสว่างขึ้นต่อไปนะคะ ก็จะใช้ด้ายไหมพรมสีขาวนะคะ เป็นสีสุดท้ายนะคะ ปิดชิ้นงานค่ะ ก็พันมาเรื่อยๆนะคะ ตามสีชมพูเลยค่ะ แต่พันด้านละหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมตัดปลายไหมทิ้งไปนะคะ ชิ้นงานก็จะได้ดูดีดูสวยขึ้นนะคะ เมื่อมาถึงเลขสี่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะทำการพันพันพันปิดชิ้นงานตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่เลขหนึ่ง แล้วมาที่เลขสองนะคะ เลขสองก็จะพันปิดชิ้นงานแบบนี้นะคะ มาที่เลขสาม วนมาสี่ มาห้า แล้วมาสอง แล้วไปที่หกนะคะ แล้วก็มาปิดชิ้นงานที่เลขสี่ เช่นเคยค่ะ ทำการปิดชิ้นงานเลยนะคะ รัดปิดชิ้นงานแบบนี้ค่ะ ให้แน่นๆเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดแล้วก็มาเก็บปลายไหมกันนะคะ วิธีเก็บปลายไหมนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนทุกท่านนะคะ เก็บอย่างไรก็ได้ค่ะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เก็บแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ก็จะเป็นการซ่อนปลายไหมนะคะ ค่ะ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะใช้ด้ายไหมพรมสีเขียวนะคะ เพื่อที่จะทำฐานบัวนั่นเองค่ะ ก็รัดให้แน่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พันด้านบนค่ะ หนึ่งรอบแบบนี้นะคะ ก็มาพันที่ฐานด้านล่าง ด้านบนหนึ่งรอบ ด้านล่างนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำทั้งหมดนะคะ เจ็ดรอบนะคะ รอบที่เจ็ดนี่ก็คือจะให้ทำแบบนี้ค่ะ พันเก็บชิ้นงานนะคะ แบบนี้นะคะ สักห้ารอบหรือว่าสิบรอบก็แล้วแต่ทุกคนทุกท่านนะคะ ชอบเท่าไรนะคะ ก็จัดเลยจ้า เมื่อทำครบทั้งสี่มุมสี่ไม้แล้วนะคะ ก็ทำการปิดชิ้นงานได้ไหมพรมสีเขียวเลยนะคะ รัดให้แน่นๆเลยค่ะ ดึงให้แน่นๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดปลายไหมทิ้งไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดด้ายไหมพรมสีเขียวนะคะ แล้วก็ทำการซ่อนปลายไหมนะคะ เพื่อที่จะให้ชิ้นงานนะคะ ดูดีแล้วก็สวยงามนะคะ เป็นชิ้นงานที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ ตัดเลยค่ะ ชึบ โอเคนะคะ ก็ตรวจดูนะคะว่ามีตรงไหนบ้างนะคะที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวตูมทุกดอกนะคะ ก็พร้อมที่จะไปเข้าช่อกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำดอกบัวตูมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการเข้าช่อกันนะคะ ไปเข้าช่อกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาตเก็บผ้าก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนของการใช้กาวร้อนแล้วค่ะ ใช้กรรไกรตัดพลาสติกตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็นะคะ แทงเข้าไปตรงฐานของดอกบัวแบบนี้นะคะ ก็จะแทงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าฐานบัวตรงนี้มีความแน่นค่ะ เดี๋ยวติดกาวร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าท่านใดที่ไม่มีก็ไม่ติดก็ได้นะคะ เพราะมีความแน่นอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะทำการติดกลีบบัวนะคะ แต่ว่าท่านใดนะคะไม่ชอบก็ไม่ติดก็ได้นะคะ ก็ใช้ด้ายไหมพรมสีเขียวนะคะ พันขึ้นพันขึ้นพันขึ้น ปิดฐานบัวนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะติดก็สามารถที่จะเอาผ้านะคะ มาตัดเป็นกลีบบัวก็ได้นะคะ ก็ทำการติดทั้งสี่ไม้นะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ส่วนใครนะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะคะ ดอกบัวตูมของเราก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ส่วนกลีบบัวนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถที่จะตัดผ้าเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วก็มาตัดให้เป็นรูปกลีบบัวนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อติดกลีบบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดให้กลีบบัวนะคะ เข้าที่นะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใช้ด้ายไหมพรมสีเขียวเข้มนะคะ รัดค่ะ รัดให้แน่นๆเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาเริ่มพันนะคะ พันขึ้นค่ะ พันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับปลายไหมนะคะ ก็ตัดทิ้งไปนะคะ ชิ้นงานก็จะได้ดูดีแล้วก็สามารถที่จะพันได้สะดวกขึ้นนะคะ พันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงกลีบบัวค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ถึงกลีบบัวนะคะ จะดูสวยค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงกลีบบัวแล้วนะคะ ก็ทำการปิดชิ้นงานแบบนี้นะคะ ดึงค่ะ ดึงให้แน่นเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะใช้เข็มเย็บซ่อนปลายไหมค่ะ ข้อดีของการที่เราเย็บซ่อนปลายไหมนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานนั้นๆนะคะ ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ ด้ายไหมพรมนะคะ ก็จะไม่หลุดลุ่ยออกมานะคะ ใช้งานได้นานเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดปลายไหมเนี่ยค่ะ เนียนไหมคะ เนียนมากเลย สำหรับธุงแจกันดอกบัวของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีต่างหูสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปิ่นผมด้วยค่ะ ก็สามารถที่จะประดิษฐ์ได้หลากหลายชนิดนะคะ สำหรับดอกบัวตูมของเราวันนี้
ค่ะสำหรับธุงแจกันดอกบัวตูมนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านรวยๆเฮงๆนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ